มีผู้ป่วยนะครับแล้วก็ผู้บริโภคหลายคนที่มีคำถามเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลเมื่อเรากินน้ำมันงาดำนะครับหรือว่าน้ำมันโดยปกติแล้ว จริงๆคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกายอย่างมากนะครับ ร่างกายเราเนี่ยเสริมสร้างทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสมองผมผิวกระดูกเนี่ยโดยใช้คอเลสเตอรอลแต่ว่าที่น่าจะเป็นจุดสำคัญก็คือคอเลสเตอรอลชนิดไหนที่เรามีนะครับถ้าชนิดที่ไม่ดีหรือว่าที่เราเรียกว่า LDL สูงเกินไป แล้วก็ HDL หรือว่าคอเลสเตอรอลจำนวนประเภทที่ดีเนี่ยต่ำเกินไป อันนี้ก็น่าห่วงนะครับ จริงๆเนี่ยคอเลสเตอรอลเนี่ยจำเป็นกับร่างกาย นะครับ บางคนเนี่ยกินยาลดคอเลสเตอรอลเยอะเกินไปทำให้สมองและก็ผิวหนังเสื่อมเร็วนะครับ จริงๆด้วยโอเมก้า 369 นะครับที่สมดุล นะครับ แล้วก็ปริมาณของ fatty acid ที่ดีในน้ำมันงาทำให้คอเลสเตอรอลชนิดดีเนี่ยเพิ่มขึ้นชนิดไม่ดีเนี่ยน้อยลง นะครับ ส่วนผู้ป่วยนะครับที่มีสภาวะว่าเรากินน้ำมันงาดำแล้วคอเลสเตอรอลสูงขึ้น อันนี้ผมแนะนำว่าเราควรจะพิจารณาถึงการทำงานของตับนะครับ ตับเป็นอวัยวะที่เมื่อเรากินน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ หรือว่าไขมันโดยปกติแล้ว ตับเนี่ยเป็นตัวหลั่งเอนไซม์ขึ้นมาเพื่อที่จะ ย่อยไขมันพวกนี้นะครับ ตับและตับอ่อนนะครับ ถ้าเกิดเรากินน้ำมันตัวดีเข้าไปแล้ว แต่ว่าตับเนี่ยไม่สามารถ ย่อยได้นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีสภาวะตับเสื่อม ตับอักเสบ หรือว่าสภาวะของโรคตับนะครับทำให้น้ำมันโดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้น ไม่ฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิด ผู้บริโภคหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยทานน้ำมันที่ถูกต้องแล้ว แต่ว่าคอเลสเตอรอลยังสูงขึ้น โดยเฉพาะคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีเนี่ยควรจะไปปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับเรื่องตับและตับอ่อนครับ